ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับท่าปักธงตัวใหม่แบบฟรีๆนะครับน้องมีหลายคนนะครับถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะว่ากิจกรรมแข่งขันมาอีกแล้วนะครับเนาะมาครั้งนี้มีท่าปักธงหรือเปล่านะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมการแข่งขันนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆเราก็สามารถแข่งได้นะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าท่าปักธงจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับน้องเราก็ท่าปักธงนะครับเนาะสามารถรับได้แบบไหนนะครับเนาะเราก็จะมาในรูปแบบอะไรนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่ามีคนถามพี่มาเยอะมากจริงๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะว่ากิจกรรมล่วงหน้าจะมีอะไรบ้างจะมีอะไรมาแจกบ้างสำหรับสายฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะสายเติมจะได้อะไรบ้างนะครับน้องๆวันนี้ก็มีนะครับเนาะเราก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีขอสายฟรีจริงๆเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยว่ากดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับน้องๆทำตามกติกานิดนึงนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับมีการแข่งขันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็นด้านขวาบนนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือสงสัยมากเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับเนาะถ้าปักธงจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะหวังว่าจะมีท่าปักธงตัวใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆแต่พี่ขอตอบได้ตรงนี้เลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับน้องๆท่าปักธงนะครับเนาะจะไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหลายๆคนก็เสียใจนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะที่แบบว่าได้รู้คำตอบแล้วนะครับเนาะว่าถ้าปักธงไม่ได้อัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงจะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมของแค่นะครับเนาะก็เป็น 8v8 นะครับน้องๆไม่ใช่ 4v4 นะครับน้องก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้ท่าปักธงนะครับเนาะก็เตรียมรอแข่งได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะแต่ไม่ใช่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือไม่เป็นไรนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็มีแจกของฟรีเหมือนกันนะครับน้องๆก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเนาะก็คือจะมีของฟรีๆให้นะครับน้องๆจะมีบัตรสร้างห้องให้นะครับเนาะจะมีเหรียญให้นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของของฟรีนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังเสียใจกับท่าปักธงนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ถ้าปักธงไม่ได้อัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าปักธงเวลาอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเวลาไปอยู่ใน map จะเป็นยังไงนะครับวงน้องหลายๆคนก็อยากเห็นนะครับเนาะมันจะเท่แค่ไหนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเวลาอยู่ใน map นะครับเนาะมันจะเป็นยังไงนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขอเข้ามาในเกมก่อนแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับเนาะท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็สูงเกินหัวเรานิดนึงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็เมื่อเราปักแล้วนะครับวงน้องก็คือเมื่อเราปักออกไปแล้วนะครับเนาะก็คือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนท่าปักธงที่แบบว่าเสียเพชรเยอะๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็สามารถปักได้แล้วก็ยืนดูได้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางท่าปักธงแค่นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงแค่นะครับวงน้องเวลาอยู่ใน map นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมล่วงหน้านะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมแอนชาเชนนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดแห่งความมืดด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็มีชุดแจกฟรีด้วยนะครับเนาะมีชุดสายเติมด้วยนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะถึง3ชุดนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดผู้หญิง1ชุดนะครับเนาะแล้วก็ชุดผู้ชาย2ชุดนะครับเนาะเราก็จะมาแจก1ชุดนะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสายเติมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าพี่จะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็มีชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนจะได้เติมนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็คือสายฟรีอย่าเพิ่งเสียใจนะครับวงน้องเพราะว่าชุดที่จะมาแจกฟรีนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดที่3นะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสายเติมนะครับวงน้องพี่ขอรีวิวชุดสายเติมก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าถามว่าเท่หรือเปล่านะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่ให้8/10แล้วกันนะครับเนาะก็จับประไม้เลยนะครับวงน้องสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเท่ในระดับหนึงนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีที่จะได้นะครับวงน้องก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีทุกคนจะได้แน่นอนนะครับวงน้องก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีอยากได้ชุดเดเท่อยากได้ชุดแรงๆนะครับเนาะก็เป็นชุดแอนซาชินนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมแอนซาชินนะครับวงน้องก็คือจะไม่กลับมานะครับเนาะถ้าวันไหนอัปเดตเข้ามาแจกอะไรนะครับรีบคว้าไว้ได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าชุดแอนซาซินจะไม่กลับมาอีกเลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีตาแอนซาซินตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็สะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับตราตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องมี3ชุดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะแบบว่า จะมีเยอะมากเลยนะครับเนาะสำหรับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืน AW นะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม 9 เพชรนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครมีประมาณ 10 เพชรนะครับน้องๆอดไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีกิจกรรม 9 เพชรเข้ามานะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม 9 เพชรนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของ skin ปืน AW นะครับเนาะถ้าใครโชคดีอาจจะออก 9 เพชรก็ได้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น skin Assassin นะครับน้องๆก็ limited เลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆจะเอามาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็จะไม่มีวางขายเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือ Desert นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน Desert ตัวใหม่นะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็คือมี Desert อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืน Desert นะครับน้องๆก็เป็นปีกนกนะครับเนาะด้านหลังนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน Desert ตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะ Machete นะครับน้องๆก็คือสำหรับ Machete นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆไม่ใช่ Machete นะครับเนาะขอโทษด้วยนะครับน้องๆก็คือ skin มีดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าเราสามารถปาออกไปนอกได้นะครับเนาะก็คือปัจจุบันก็มีนะครับเนาะที่แบบว่ามีดปาได้นะครับน้องๆแล้วก็อันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin มีดตัวแรกเลยนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเราทุกคนสามารถรับได้ฟรีๆแน่นอนนะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆหรือว่า skin ปืน P90 ตัวนี้นะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องจะมีทางด้านของหมัดตัวใหม่ด้วยนะครับโปรไฟล์พื้นหลังอะไรนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรม Assassin นะครับน้องๆก็มีทางด้านของท่าทางด้วยนะครับเนาะเราก็มีของฟรีเยอะมากด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องสำหรับโปรไฟล์ก็เท่แบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับน้องเราก็สุดมากๆเลยนะครับน้องแล้วก็นี่เลยนะครับน้องสำหรับท่าทางนะครับน้องก็คือกวนมากๆเลยนะครับน้องเพราะว่ากระโดดไปนะครับน้องก็คือแบบว่าหน้าของเรานะครับเนาะโดนพื้นเต็มๆเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับน้องเราก็อัปเดตเข้ามา2ท่าทางนะครับน้องก็คือจะมีท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องเราก็ท่าทางตัวนี้นะครับน้องก็เท่มากๆเลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม9เพชรนะครับน้องนี่เลยนะครับน้องก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับน้องเราก็หมัดตัวใหม่นะครับน้องก็เป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีมีดนะครับน้องอยู่ตรงแขนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่าเท่มากครับเนาะก็ถือว่าหมัดตัวนี้นะครับน้องก็คือไม่เท่เท่าไหร่นะครับเนาะก็แบบว่าเท่ในระดับหนึ่งนะครับน้องแต่ถ้าให้ความเท่นะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์น้อยไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องจะมีทางด้านของกองศพด้วยนะครับเนาะกระเป๋าก็มีนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือ ถ้ารายงานทั้งวันคงไม่ไหวแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอรายงานแค่นี้ก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมล่วงหน้านะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้าแล้วแล้วก็มาบอกแล้วนะครับเนาะว่าถ้าปักธงจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรง่ายนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังสงสัยอะไรอีกนะครับวงน้องก็สามารถถามพี่มาได้เลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย